กลับเข้าสู่ Proud Night ในค่ำคืนพิเศษวันนี้เรามาปลุกจังหวะใหม่ใส่สีสันให้กับเพลงรักของสุนทราภรณ์มีอยู่เพลงหนึ่งนะคะ คุณอติพรเสนวงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวของครูเอื้อ
ใช่ค่ะ
นะคะ ได้บอกว่าชอบเพลงนี้มากเลยนะคะ ฟังทีไรก็ไม่เคยลืมเลยนะคะ นั่นคือเพลงยามดึก
เพลงนี้จริงๆแล้วครูเอื้อกับคุณครูแก้วท่านก็เป็นขุนพลเพลงแล้วก็แต่งเพลงด้วยกันตลอดนะคะแล้วพอจะต้องแต่งเพลงปั๊บเนี่ยท่านก็จะนั่งคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คุยไปเรื่อยๆก็ยังแต่งไม่ได้สักทีคุยกันถึงเรื่องราวของคนรักความรักอะไรอย่างเงี้ยคุยไปจนถึงเช้าอะค่ะ
โอ้ แล้วคิดว่าเพราะอะไรคุณอติพรเสนวงศ์ซึ่งเป็นลูกสาวครูเอื้อถึงชอบเพลงนี้มาก
บอกคุณพ่อชอบเพลงนี้
อ๋อเหรอฮะ
คุณพ่อชอบร้องเพลงนี้ค่ะ
นิดนึงไต้ฝุ่น
ทุกสิ่งพลอยเงียบไป แววไกลไก่ขัน ดัง รุ่งยามอรุณ ยินเสียงระฆังฉันยังนั่งคอย เธอ
พ่อคุณจริงๆไม่ได้รูปหล่ออย่างเดียวร้องเพลงเพราะอีกด้วยพ่อคุณ
สั้นไว้ แต่
ขอบคุณครับ
พ่อคุณด้วยนะเนื้อเพลงสังเกตไหมได้ยินเสียงระฆัง
ครับ
ระฆังพระไง
เขาตีแล้วปลุกแล้วเป้งเป้งเป้งเนี่ย
ตีตอนเช้า
นั่งคุยกันถึงเช้า
จนถึงเช้า
เช้า
ได้ยินเสียงระฆัง
ค่ะ
ถึงแต่งเพลงได้เหรอคะ
ได้เกิดเพลงนี้
ใช่แล้วตอนกลางคืนเนี่ยนะคะมันก็จะมีศัพท์ใช่ไหมก็คือริ่งเรไรนี่แหละจิ๊ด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  ก็กลายมาเป็นเนี่ยริงเรไรเนี่ย
ริงเรไร ร้องไปทำไมกัน คงจะกูเรียกชูมัน ข้าคงเหมือนกันได้แต่โศกสันอะไร
พอ
ได้
ไม่มีใครดูละครมาดูตรงนี้
ทำไมรู้ไหม ริงเรไรหรือคำว่าชู้เนี่ยเป็นเพลงสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ค่อยมีใส่
ไม่ค่อยมีแล้วครับใช่
ไม่มี
นะ
สมัยนี้มีแต่เสือสิงห์กระทิงแรด
ไม่มีสมัยก่อนนี่เขาจะใช้เพลงลักษณะนี้
อาจจะสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปก็ได้พี่ริ่งเรไรมันก็ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วริงเรไร
ค่อยได้ยินก็เสียงแมงส่งแมงสาบเดิน
แม้แต่คำว่าชู้ ชู้ไม่ได้แปลว่าไปทำผิดประเพณีนะคะแต่หมายถึงว่าชู้รักคือคนรักเขาก็เรียกว่า
คนรักนั่นเอง
คนรักเขาจะเรียกว่าชู้
ชู้
รอชู้
รัก
ใช่รอชู้
ยอดชู้คืนมาอะไรเงี้ย
เราไปดูภาพกันดีกว่านะไปดูฟังเพลงเพราะๆยามดึกกันค่ะ
ดึกแล้วนะ ฟ้าพราวดาวเกลื่อน แต่ข้ ดเดือนท้องฟ้าแรมเดือนมัวมืดเหมือนใจข้า เสียงอะไร ผีพรายที่ไหนกูมา อ๋อ ริงรอกนา โหยหวนครวนมาครวนเรียกหา ใครนั้น ริงเรไร ร้องไปทำไมกัน คงจะกูเรียกชูมันข้าคงเหมือนกันได้แต่โศกสันอะไร ริงเอ่ยหวังเชยชมใคร กลับเงียบไปคู่ขวัญใจคงจะได้คืนรัง ทุกสิ่งพลอยเงียบไป แววไกลไก่ขัน ดัง รุ่งยามอรุณ ยินเสียงระฆังฉันยังนั่งคอย เธอ
เป็นไงล่ะ
คือนอกจากเพราะนะคะพี่ตั๊กเพราะว่าร้องยากตัวรอเรือเยอะ
ร้องยาก แต่ยังไม่เท่าเพลงนี้ ตัวรอเยอะมาก
มีอีกเหรอคะ
มีอีกครับ
พูดถึงเพลงนี้หน่อยเพลงรักของเธอ
ที่สุดแล้วค่ะเพลงนี้ค่ะ
เป็นไงคะคุณตุ๊กในเรื่อง
ควบกล้ำนะคะทั้งรอเรือร้อง
ร้องหมดเลยครับเพลง
ร้อง
ทั้งหมด
เอกของละคร
ทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช่ไหมอ้าวไหนลองฟังก่อนที่เราจะมาคุยรายละเอียด
ลองฟังท่อนแรกลองฟังท่อนแรก
พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเธอเพลงรักของเรา เสียงเพลอพร้องยังรำเรียกร้องครองเคราครวญครำคำเช้าคลางเคล้าลม
งาน
เหมือนเมื่อกี้เลย
โลกพลอยร้องเพลงรักของเธอ โลกพลอยเพลอเพลงรักระทม เขาสงสารรักใครร่างพลางคนครางระงม
เอาเข้าไป
ทั้งสังคมศพสมเปลี่ยวเปล่า
เปลี่ยว
ได้
เท่จริง
อันนี้ยอมค่ะยอมจริง
รอเรือไปอยู่กับ ควบกล้ำ
ด้วยใช่
โอ้โหตั้งไปกันใหญ่
คิดว่าเป็นยังไง ในฐานะผู้กำกับ
คำเขาสนุก มันร้องด้วยอารมณ์ที่รื่นรมมากๆอะครับ มันจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักคำต้องสั้น
ตอนที่ร้องไม่ได้ช้าแบบนี้นะคะ
โอ้โหเร็วมาก
ไปเพราะว่าอันนี้เป็นจังหวะ mashed potato มันจะเล่นแล้วมันจะสนุก
ต้องไปดูแล้วล่ะนะคะ เพลงรักของเธอค่ะ
พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอเพลงรักของเรา เสียงเธอพร้อมยังรำเรียกร้องครองเขาครวญคำคำเช้า ครานเขาลม โลกพลอยร้องเพลงรักของเธอ โลกพลอยเพลอเพลงรักระทม เขาสงสารรักใครร่างพลางคนครางระงม ทั้งสังคมศพสมเปลี่ยวเปล่า เสียงเพลงรักเธอพลิ้วฝันเพลอละเมอมาแทบเท้า เสียงเพลงรักเรา ยังร้องเราเหมือนรักเราไม่ตาย พี่ยังร้องเพลงรักของเธอ พี่ยังเพลอยังฝันพริมพราย ฝันฝันฝันถึงรักร่างพลางลมใจลมกายลงนิยายแห่งเพลงอาถรรพ์
ส่วนใหญ่ผู้แสดง ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นทั้งนั้นอย่างที่เราเห็นนะคะ เพราะงั้นคงจะต้องถามว่าแต่ละท่านเนี่ยในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ รู้สึกยังไงกับเพลงสุนทราภรณ์
ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทาง JSL นะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิสุนทราภรณ์ที่ให้โอกาสเขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ของผมได้มา มีส่วนในการสืบสานเพลงของไทย เพลงที่เป็นมรดกของไทยเลยเป็นเพลงครู ซึ่งดีใจมากเพราะว่าน้อยคนที่จะได้มาทำอย่างนี้ครับผม
ผมเข้าใจเลยว่าคนสมัยก่อนทำไมเขาถึงเห็นคุณค่าของเรื่องความรักเรื่องของอะไรต่างๆ ให้มันลึกซึ้ง เพราะว่าเพลงไทยของเราเนี่ยคือมีคุณค่าแล้วก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กับชาติอื่นแน่นอนครับ
โอ้โห
ครับ
แล้วเขาก็ถ่ายทอดได้ดี
สรุปเลย ไม่รู้จะพูดอะไร
หมดแล้ว
อีกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆครับ
นางเอกหน่อยนะคะ
ค่ะสำหรับโบว่าอย่างภาษาที่เขาใช้ในเพลงสุนทราภรณ์มันหาฟังในปัจจุบันไม่ได้จริงๆค่ะ เราสามารถหลับตาฟังแล้วสามารถสร้างจินตนาการไปกับเพลงพร้อม ๆ กันได้ค่ะโบว่านี่เป็นเสน่ห์ของเพลงสุนทราภรณ์ที่โบได้พบเจอกับการที่อ่านเนื้อเพลง แล้วก็ได้ฟังเพลงบ่อยๆค่ะ
Proud Night ในค่ำคืนพิเศษในวันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะต้องมีความสุขและอิ่มเอมกับบทเพลงและเรื่องราวของสุนทราภรณ์วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณ คุณตุ้มผุษชาโทนวนิก คุณเจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม และน้องๆนักแสดงจากเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคลค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเสื้อพิธีกร Eclipse at Central ชิดลมค่ะ
ค่ะ ของนวลจาก BB ค่ะ
ของเปิ้ลนะคะ ชุดจากวิทิรัตน์และเครื่องประดับจากเต็ดอปอกเต้ค่ะ
ค่ะ ศุกร์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่กับ Proud Night ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาที่เขาใช้ในเพลงสุนทราภรณ์เราสามารถหลับตาฟังแล้วสามารถสร้างจินตนาการไปกับเพลงพร้อม ๆ กันได้ค่ะบอกว่านี่เป็นเสน่ห์ของเพลงสุนทราภรณ์